การจองรถที่ไม่ได้ลดจองรถที่ไม่ได้ลดลูกค้าได้โปรโมชั่นที่มันเวอร์วังอลังการมาก
มันเวอร์วังอ๋อ
ถ้าเป็นในภาษาเซลล์เขาก็จะเรียกว่าแขวนใบจอง
เจอปัญหาของลูกค้าเนาะ
ค่ะ
ครับ เป็นปัญหาอะไรครับ?
ยกตัวอย่างเลยเนาะก็อย่างล่าสุดอะค่ะหลิวได้เจอลูกค้าปาเจโร่งบการขายของปาเจโร่เนี่ยมีไม่ได้เยอะมากใช่ส่วนลดไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โดยประมาณนะคะจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ไม่ได้เยอะมากครับ
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ประมาณนี้นะคะแต่ว่าลูกค้าที่เขามาแจ้งหลิวเนี่ยเขาแจ้งว่าส่วนลดเขาอะได้อยู่ที่ สองแสน
โอ้โฮ โอ้โฮ
โอเวอร์ไหม
โอเวอร์แบบเกินเท่า ๆ ตัวเลยนะครับ
<laughs> ใช่เกินเยอะมาก
เกินเกินมากเกินมาก
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะนัดรับรถเซลล์ก็บอกตกลงในวันนั้นนะตกลงไลน์ตกลงเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยพอถึงวันจริงๆเซลล์บอกว่ารถยังไม่ลง <laughs> คืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยวต้องแจ้งตรงว่าทั่วประเทศเลยทุก dealer นะคะเขาก็จะมีถ้าเป็นในภาษาของพวกเราอะไรเงี้ยก็จะเรียกว่า margin นะคะหรือว่างบการขาย
อ๋อ งบการขาย
ใช่ทุกที่เนี่ยจะใกล้เคียงกันหมดเลย
ใกล้เคียงกัน
ใช่ถือว่าเตือนภัยเนาะ
ครับ
เป็นเตือนภัยให้กับลูกค้านะคะที่กำลังจะออกรถเร็วๆนี้ว่าในกลุ่มของเซลล์เนี่ยก็จะมีทั้งเซลล์ที่น่ารักแล้วก็เซลล์ที่อาจจะเกเรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาเลือกซื้ออะไรเงี้ยแนะนำคุยกับเซลล์ที่เรารู้สึกว่าเขาจะดูแลเราต่อได้
อืม ที่รู้สึกว่าอุ่นใจจริงใจ
ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ว่ามีเคสเดียวนะคะมีเยอะมาก
ครับ
ฝากถึงเนาะสำหรับลูกค้าที่หารถอยู่หาโปรโมชั่นดีๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดอยากลองเช็คหลายๆที่ลองเอาสัก สามสี่ ที่อะค่ะมาเทียบกันถ้ามันใกล้เคียงกันให้เลือกเซลล์ที่เรารู้สึกอุ่นใจ
ว่าอุ่นใจ ไม่เจออุ่นใจก็มาเจอ Sale Beilew ได้นะครับ
ได้โอ้อุ่นใจมากค่ะ <laughs> สำหรับข้อคิดวันนี้เนาะหลิวก็อยากจะเตือนกับลูกค้านะคะว่าเวลาจะเลือกซื้อรถนะคะเราอย่าคำนึงถึงแต่โปรโมชั่นเนาะอยากให้คำนึงถึงในส่วนของหลังการขายด้วยนะคะเพราะว่าการเลือกซื้อรถกับเซลล์เนี่ยเออ
ดูแลอย่างดีเลย <chuckles> เซลส์ ที่จริงใจนะครับ
ใช่มันก็จะเป็นข้อดีกับลูกค้าเองนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้เซลล์ดีนะเขาก็จะบริการเราไม่ว่า
ดีมาก ๆครับ
ใช่ใช่เวลารถเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดอะไรไม่ออกเราโทรหาเซลล์ได้
ครับ
แต่ถ้าเราไปเจอเซลล์ที่ค่อนข้างเกเรหน่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะติดต่อเขาไม่ได้เลยนี่แหละอยากฝากตรงนี้ไว้ค่ะ
นี้กระผมนะครับก็เบบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับ
ค่ะบ๊ายบาย